พบศพชาวเมียนมานอนตายในสภาพเปลือยบนดาดฟ้า ลูกตาหลุดออกจากเบ้า เจ้าของหอเล่าว่าผู้ตายมักจะดื่มเหล้าเป็นประจำ เจ้าหน้าที่สภ.คูคตได้รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตนอนเสียชีวิตในสภาพเปลือยอยู่บนดาดฟ้า บนหอพักไม่มีชื่อ อยู่ที่หมู่ 13 ซอยพหลโยธิน 81 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เมื่อถึงที่เกิดเหตุพบว่าเป็นหอพักสูง 5 ชั้น รวมดาดฟ้า เจ้าหน้าที่พบศพนายยาวอายุประมาณ 35 ปีชาวเมียนมา สภาพศพนอนหงายเปลือยกาย ที่บริเวณลูกตาด้านซ้ายหลุดออกมาจากเบ้า จากการตรวจสอบไม่พบเอกสารติดตัว และไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด จากการพูดคุยกับนายชัยนรงค์อายุ 70 ปีเจ้าของห้องเช่า เล่าว่าผู้ตายอาศัยอยู่บริเวณชั้น 3 ของหอพัก โดยก่อนหน้านี้พักอยู่กับเพื่อน 2 คนก่อนที่เพื่อนจะย้ายไปที่พักที่อื่น จากนั้นผู้ตายก็พักอาศัยอยู่ตามลำพัง โดยปกติผู้ตายจะทำงานภายในตลาด4มุมเมืองและมักดื่มเหล้าเป็นประจำตลอดทั้งวัน ส่วนสาเหตุนั้นไม่ทราบว่าขึ้นมาเสียชีวิตบนนี้ได้อย่างไร เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานก่อนมอบศพให้